ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม นางฟ้าหน้า
พิธีทำบุญวันสงกรานต์ ทำบุญร่วมญาติ อุทิศส่วนกุศลแก่บุพการีชน ณ วัดหนองกุง วันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาอบรมสงฆ์วัดหนองกุง ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีทำบุญวันสงกรานต์ ทำบุญร่วมญาติ อุทิศส่วนกุศลแก่บุพการีชน โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้เป็นประธาน พร้อมด้วย พระครูสุตตวชิรานุกูล เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะตำบลสะอาดเขตหนึ่ง พระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดหนองกุง และพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ พระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุล กรวดน้ำรับพร เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พุทธศาสนิกชน ร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา สิบสองนาฬิกา พิธีสรงน้ำพระพุทธรูป พระสงฆ์ และผู้สูงอายุ เวลา สิบห้านาฬิกา ขบวนแห่พระพุทธรูป และขบวนนางรำฟ้อนรำรอบหมู่บ้าน สงกรานต์เป็นประเพณีสำคัญที่ยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณ เป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่งดงาม โดดเด่น และฝังลึกเข้าไปในชีวิตของคนไทยมาช้านาน เป็นขนบธรรมเนียมที่มีความงดงาม อ่อนโยน เอื้ออาทร และเต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญู การแสดงความเคารพ การให้เกียรติ โดยใช้น้ำซึ่งมีคุณูปการต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เป็นสัญลักษณ์ของความสะอาด ความบริสุทธิ์ และความเย็นสดชื่นในจิตใจ อันเป็นสื่อในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกัน ปัจจุบันจึงน่าจะช่วยกันรักษาคุณค่าทางใจ ความมีน้ำใจ การมีสัมมาคารวะ และกตัญญู การช่วยเหลือเกื้อกูลต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการสร้างเสริมสายใยครอบครัว สังคม และประเทศชาติด้วย
เลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเดินคลายคนพันขอขวัญลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป